สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะหิมะยังตกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่คือหน้าต่างเนาะเออบ่แม่นหน้าต่างเนาะประตู หิมะตกจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเปิดเข้าไปเบิ่งเปิดให้ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะอากาศหนาวมากค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ นี่คือหิมะตกอยู่ค่ะพี่น้อง เนาะเย้ากะสิเปิดให้อากาศออกจักหน่อยค่ะ เพราะว่า <laughs> บางหันเย้ากินข้าวกับหนึ่งปลาแซลมอนเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปต่ออีกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องกะผักผักเนาะค่ะเนาะ เอ่อกะมี อันนี้คือใบแมงลักหรือว่าใบผักอีตูบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะกะยังได้กินอยู่ค่ะแต่ว่า ถ้าให้เพิ่นออกดอกพอสิเอาพันธุ์ใหม่กะบ่ทันได้ได้ค่ะ พี่น้องต้องท่าให้อากาศร้อนซะก่อนเนาะเพิ่นจังค่อยสิอันจังค่อยสิเอาเพิ่นออกไปข้างนอกเพิ่นจังค่อยสิงามเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะเนาะ จ้าอันนี้ก็คือ ต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะพี่น้องนี่ต้นมะเดื่อฝรั่งซื้อมาปีกาย แต่ว่าซื้อมาหลาโพดเนาะค่ะเย้าก็เลยยังบ่ทันได้เอาลงขี้ดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้โอ้แต่มันเพิ่นมาไวเนาะหัวตะว่างวังหันหนึ่ง เนาะค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นผักสลัดค่ะ พี่น้องที่เย้าเพาะเอาไว้เนาะค่ะเนาะเพาะไว้ยังบ่ทันได้โดนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เพาะผักชีเอ่อหรือว่าผักหอมป้อมไว้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ นี่ อันเม็ดอันเม็ดสีฟ้าๆหันบ่แม่นหยังได้อค่ะ อัน ยายาฆ่าทากเนาะตัวตัวทากเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อันนี้คือหมักแตงโมค่ะพี่น้อง อันนี้คือหมักแตงโมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยาวาสิเอาในบักแตงไทยลงไปอีกเนาะค่ะ อันซุ่มใดที่มันยังบ่ทันได้เกิดเนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้ต้นไม้ที่พี่เกมมาให้เนาะค่ะ อันนี้คือหัวมันแก้วค่ะ พี่น้องที่เยาซื้อมากินแล้วแต่โดนและล่ะจ้ะ เยาซื้อมากินแล้วบัดที่นี่อัน มันกินบ่เบิดค่ะพี่น้องเยาก็เลย เอาอันโอ้เพิ่นเพิ่นงอกขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเยาก็เลยผ่าครึ่งแล้วก็เอา เอาลงใส่ในขี้ดินไว้เนาะค่ะเนาะได้สองกระถาง นี่ล่ะค่ะพี่น้องได้สองกระถางเนาะค่ะ กระถางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะคือหัว หัวหัวหนึ่งแต่อีกเครื่องหัวนั่นเอามาทิ้งไว้ซื่อๆค่ะจักเพิ่นสิเกิดบ่เกิดก็ซ่ามเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่า อ่าพุ่นหน้าแล้งซะก่อนเดี๋ยวต้องคอยสิเอาลงขี้ดินเนาะค่ะเนาะโดยที่สิเอาเครือมันปักลงขี้ดินลงไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นอ่า เอ่อเป็นเป็นในผักกาดขาวค่ะ พี่น้อง อันนี้คือเพิ่นคือในในผักกาดขาวเนาะเห็นเม็ดอันสีฟ้าๆนั่นน่ะบ่แม่นอีหยังได้ค่ะ พี่น้อง อันแนวอันแนวขาโตทากเนาะค่ะเนาะอันนี้มักพริกนี่ที่แรกๆกันพอไว้แต่โดนๆแล้วค่ะเพิ่นเกิดมาหลายแล้วแต่ว่าโตทากกินเบิดเนาะค่ะเยาก็เลยเอา พึ่งเยาเพิ่งซื้อยามาเนาะซื้อซื้อยาอันเม็ดสีฟ้าๆนั่นมาขาทากเนาะค่ะเนาะอันนี้ยาพออันมักพริกอันมักพริกขี้หนูไว้ค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ อันนี้พอเอาพริกขี้หนูไว้ อันนี้ก็เพาะบักพริกเผ็ดไว้แต่บักพริกอิหยังแหน่ก็บ่รู้เนาะค่ะหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะอันซุมหมู่นี้เนาะค่ะในบักฮุงเนาะเอาถิ่มไว้ซื่อๆจักเพิ่นสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้คือผักกันผักกาดดอกเนาะค่ะผักกาดดอกเนาะค่ะเนาะเนาะนี่ค่ะผักกาดดอกเอาไว้ถ้ากินได้ค่ะเอ่ออันนี้นั่นคือเหย้าพอเอาอันต้นกระชายไว้เพิ่นกำลังสิเกิดเนาะค่ะเห็นบ่ค่ะนี่เพิ่นกำลังสิเกิดต้นกระชายเนาะค่ะอ่าพอพอเอาหัวกระชายที่ซื้อมาแล้วก็เอาอันนั้นมันเอาแหนงมันไปใส่ในอัน ซ่องฟิตไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้คือต้นมะกรูดค่ะพี่น้องเนาะ ต้นมะกรูดเอ่ออันนี้ซื้อซื้อเป็นต้นมาค่ะพี่น้องบ่ได้อันบ่ได้มาเพาะเองเด้อค่ะกำลังเพาะอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือในหมักพริกสเปนค่ะพี่น้องที่เย้าซื้อมากินแล้วเย้าเอาในมันไว้แล้วก็ลองลองเอามาหว่านเบิ่งค่ะว่าเพิ่นสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ ตะไคร้กินดูค่ะเอาบอกพื้นว่าตะไคร้หันกินดูเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดแก้วหยังก็ใส่ตะไคร้เฮ็ดหยังก็ใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ต้นหมักพริกเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เด้อต้นหมักพริกอันนี้ก็เป็นต้นหมักพริกเนาะค่ะเนาะอ่าเนี่ย อันนี้คือในในใน ผักบุ้งจีนเนาะค่ะเนาะเพิ่งบานได้สามมือสี่มือเนาะค่ะเพิ่นก็เริ่มปงในแล้วเนาะค่ะเนาะผักบุ้งจีนค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้คือผักบุ้งจีนเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเย้ากำลังพออ่า พอในมะกรูดไว้เนาะค่ะพอในมะกรูดไว้แต่ว่าหว่านในมะเขือไปแต่เพิ่นสิเกิดบ่เกิดเนาะค่ะเนาะ อันซุมโมนี่เนาะค่ะเนาะเย้าหว่านไว้แต่ นั่นแล้วนะคะโดนแล้วค่ะพี่น้องอ่าเพราะว่าโตทากเพิ่นไปอันนั้นกินเบิดค่ะพี่น้องหญ้าตะกะตงตะกะแตนปงแล้วแต่ว่าหังโตทากกินเบิดเนาะค่ะยังแต่ตรงแต่ตอเย้ากะเลย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะโตทากค่ะพี่น้องนี่นี่ หลายหลายค่ะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ค่ะโตทากตัวน้อยๆนี่หลายคักค่ะพี่น้องมันมากินเบิดบัดที่นี่ เบิ่งอันซุมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้อค่ะนี่นี่คือไข่ตัวทากนะคะพี่น้องนี่นะเนี่ยคือไข่ตัวทากมันมามันมากับขี้ดินค่ะพี่น้องมันบ่แม่นว่านี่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 ค่ะพี่น้องนี่ไข่ นี่คือไข่ตัวทากค่ะพี่น้องเนาะ มันมากับขี้ดินค่ะพี่น้อง จักว่ามันมันนั่นได้ได้จังใดเนาะค่ะเย้าก็เลยอ่าสิหว่าน สิหว่านปุ๋ยอัน ขาตัวทากอีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะอันนี้อันคือเย้าตัดออกซะก่อนเนาะค่ะเนาะอันผักแพรวเนาะผักแพรว อันนี้ก็ผักสลัดนะคะพี่น้องนี่ ผักสลัดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ หลายๆอย่างที่เย้าพานเอ่อว่านเข้าไปเมื่อ งวดที่แล้วเนาะค่ะมันเกิดแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าโตทากินเบิดบัดนี้เย้าก็เลยมาพรวนดินหว่านใหม่แต่ต้นมะเขือเครือนี่เดี๋ยวน้ำร้อนเย้าก็สิเอาออกไปข้างนอกค่ะพี่น้องผักแพรวค่ะบ่ได้กินมันจักเทื่อบ่ได้บ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันเนาะค่ะมันก็เลยเป็นทรงนี้เนาะค่ะเนาะจ้า จ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะแล้วกับพี่น้องยังยังสงสัยว่าเย้า มีต้นมะขามเนาะค่ะนี่คือต้นมะขามค่ะพี่น้อง ต้นมะขามสูงละค่ะนี่ นี่ค่ะสูงแล้วเนาะค่ะนั่นคือต้นมะขามค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ สูงแล้วค่ะต้นมะขามนี่เย้าเอามาจากไสเนาะค่ะเนาะอันนี้คือต้นมะขามนี่เย้าเอา มาจากที่เย้าซื้อ ซื้อเอ่อมะขามเปียกนั่นแหละค่ะ มะขามเปียกแพ็คหนึ่งมันบ่ค่ะมันสิมีในปนเข้ามานำเนาะค่ะเนาะสิมีมีในมะขามปนมานำเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดน้ำหนักเข้าไปนำเด้เนาะค่ะพี่น้องเย้ากะเลยเอาในมันมาหว่านลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาในมันมาหว่านแล้วมันก็เกิดค่ะพี่น้องเนาะค่ะมันก็เกิดเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะได้จักต้นหนึ่ง สองสามสี่ ห้าต้นเนาะค่ะได้ห้าต้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่า เย้าคิดว่าเย้าสิ เอาไว้ในกระถางจังสี่ตลอดไปค่ะพี่น้องเพราะว่าเย้าบ่มั่นใจแต่ว่าแต่ว่าก็สิลองอยู่ค่ะสิเอาต้นน้อยๆเพิ่นนี่เอาไปลงขี้ดินลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้คือต้นบักนาวค่ะพี่น้องนี่กำลังกำลังสิออกหมากเนาะค่ะเนาะต้นบักนาวเนาะกำลังสิแตกยอดเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะพี่น้องกำลังสิแตกยอดเลยค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะอ่า นี่จ้ะเห็นบ่ค่ะ กำลังแตกยอดแตกใบแตกหมาก เนาะค่ะอันนี้เพิ่นก็เป็นหมากเออเป็นเป็นดอกเนาะค่ะเนาะเป็นดอกเป็นหมากเนาะค่ะ เอ่อ เย้าว่าเย้าสิลองตอนเบิงเนาะค่ะเนาะสิเอาต้นมะกรูดมาใส่เบิงมาตอน มาทาบกิ่งเบิงเนาะค่ะเพราะว่าเย้าเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะแต่เย้าก็ต้องสิฝึกเฮ็ดเนาะค่ะเนาะฝึกเฮ็ดอันนั้นคือบ้านปลูกผักเด้อค่ะพี่น้องนั่นเนาะค่ะเนาะ บ้านปลูกผักหิมะกะตกบ่เซาค่ะพี่น้องแต่เพิ่นบ่ตกแห้งดอกค่ะเพิ่นตกพอไปปล่อยนี่ล่ะค่ะ เนาะ ส่วนตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮียนหกเนี่ยเด้อค่ะเพราะว่าหัวแต่เฮ็ดเนากินแล้วเนาะค่ะนั่งท่านน่ะเมียนเฮียนเนาะมื้อนี้กำกำลังเมียนเฮียนเบิดมือละจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะอันนี้คือบักพริกเผ็ดที่สุดแต่ว่าเอ่อคุณสาเพิ่นสั่งให้เนาะเย้าก็บ่รู้ดอกว่ามันพริกเผ็ดสุดอิหยังพริกอีหยังเนาะค่ะ อืมอันนี้อันลองหว่านหัวอันอ่าเมล็ดหอมเบิ่งค่ะพี่น้องคุณสาเพิ่นบานเม็ดเดียวค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังบ่ทันได้เกิดค่ะว่าบ่ทันได้เกิดก็เกิดอยู่ต้นนึงค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่เนาะค่ะเนาะ อืม เนาะเบิ่งเฮือนไปนำเนาะค่ะเฮือนหกแต่จักหน่อยเพราะว่าเย้าหัวเทนกินแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นมะเขือเครือ เป็นอีหยังบุหลายอย่างเบิ่งเอาในรูปอะล่ะค่ะ เกิดแล้วเนาะค่ะเนาะเกิดแล้ว กระทาให้แค่อากาศร้อนเท่านั้นเนาะค่ะเย้าถึงสิได้เอาลงขี้ดินเนาะค่ะเนาะ แล้วเย้าก็เฮ็ดอันนั้นไว้อะเด้อค่ะเฮ็ดไว้ทำไปหว่าน อืม หว่านผักหอมป้อมผักชีลาวผักอ่ากระเพาะกะเพรานั่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะพี่น้องอันนั้นว่าหั่น เนาะค่ะ เย้าก็สิเป็นช่วงเมื่อยๆแน่เด้อค่ะอันนี้เป็นเป็นกระถางที่วางอยู่เรียงรายอยู่ข้างนอกกันคือกระถางของปีที่แล้วค่ะพี่น้องของปีที่แล้วเพราะว่าอ่า ปีที่แล้วเนี่ยเย้าขนเข้ามาไว้ในบ้านบ่เบิดเย้าขยายออกขยายออกล่ะเอามาไว้ในบ้านบ่เบิดค่ะพี่น้องซุ่มใดมันมันมันบ่เป็นตาเอาเย้าก็บ่ได้เอาเข้ามาเนาะค่ะเนาะถึงอีกอย่างนึงก็เป็นกระถางกระถางของสตรอเบอรี่เอ่อว่าพื้นสตรอเบอรี่เนี่ยเพิ่นทนหนาวทนร้อนอยู่แล้วเนาะค่ะเย้าก็เลยบ่ได้เอาเข้ามาเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องก็คือจังพี่น้องเห็นเนาะค่ะว่าเย้าเพาะอิหยังไว้แน่เนาะค่ะเนาะกะ แตงโมแตงไทยเนาะค่ะเนาะอ่าแล้วก็หัวมันแจวเนาะค่ะเนาะหรือว่าหัวมันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อืม ส่วนตะไคร้เนาะค่ะตะไคร้ผู้ใดผู้ใดที่อ่ามาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะตะไคร้เนี่ยบ่ต้องไป ไปเอาถอดเอาแหนงเอานอมันมาปลูกดอกค่ะตะไคร้นี่เนาะค่ะเนาะตะไคร้นี่เฮาซื้อมากินเฮาแค่ ตัดเอาส่วนที่เฮากินแล้วก็จงตั้งแต่เหงามันไว้น้อยๆนะคะพี่น้องเฮาก็เอามาอันห่อใส่กระดาษทิชชู่ไว้ก็ได้หรือว่าเอามาจุ่มใส่กระหน่ำพอเอาเจาะไว้จังน้อยก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็สิแตกมาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขี้ดินบ่ดีปานใดค่ะพี่น้องขี้ดินอันนี้เนาะมันคือมันบ่อมน้ำเนาะค่ะเนาะขี้ดินอันนี้มันมันมันบ่อมน้ำคือเยาซื้อขี้ดินราคาถูกมากค่ะพี่น้องมันก็เลยต้องเป็นในลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะมันก็เลยบ่งามค่ะพี่น้องแต่ว่าปีหน้าเยาสิเป็นกระถางใหม่ค่ะเพราะว่ากระถางกระถางตัวนี้มันน้อยเนาะค่ะเนาะอ่า เพราะว่าอีโตนี่หากมันหลายค่ะพี่น้อง ตะไคร้เนี่ยคือหากเพิ่นหลายเนาะอืมผักบุ้งก็สิได้กินอยู่ค่ะผักบุ้งก็ได้เนาะค่ะเนาะผักบุ้งก็ก็สิได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะเด็ดแล้วก็มันแห้งแห้งแต่สิปงอะนะคะผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เออนี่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  เดี๋ยวเจ้าเสพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ อันนี้คือไข่โตทากค่ะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดเห็นไข่ไข่โตทากนี่เนาะค่ะเนาะบ่แมนบ่แมนปุ๋ยเด้อค่ะพี่น้องบ่แมนปุ๋ยค่ะอันนี้เป็นไข่โตทากเนาะค่ะเนาะเย้าบ่รู้ว่ามันเกิดมาได้จังใดเนาะค่ะอ่าทั้งๆที่เย้ากำจัดมันตลอดเวลาเนาะกำจัดตลอดแทบสิทุกมื้อเนาะค่ะเพิ่นก็ยังมีมาซุมื้อใหญ่ไวค่ะพี่น้องโตไข่ไข่โตทากเนาะค่ะพี่น้องเย้าต้อง เฉือนมันเนาะค่ะเนาะ อันส่วนต้นมะขามนี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยามแล้งเนาะค่ะเอาไปไว้ข้างนอกนี่งามหลายเด้ค่ะนี่เพราะว่าปีที่แล้วเย้าเพาะได้ต้นหนึ่งเพราะว่าเย้าเอาล่องเย้าล่องเอาในมันมาวางแค่แค่ในเดียวเพิ่นเกิดเนาะอันนี้คือของปีที่แล้วเนาะค่ะเย้าแตงเห็นบ่ค่ะเย้าตัด ตัดหมองนี้มันออกแล้วมันกระปงไม้ยังซี่ล่ะค่ะกระปงไม้เย้าว่าเย้าสิตัดเอาหมองนี้มันออกเนาะค่ะเนาะเอ่อเพราะว่าบ่อยากให้มันสูงเกินไปแต่ว่าอยากอยากจะกินยอดมันเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเย้าเนาะค่ะเนาะคอยที่จะให้กำลังใจเย้าเสมอมาเนาะค่ะเนาะจ้าคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะกราบขอบพระคุณมากๆจ้าพี่น้องจ้าเอาไว้มองได้ดีล่ะ เนาะค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ขอต่ออีกนิดนึงลืมข้าวเนาะพี่น้องลืมลืม มีขิงค่ะพี่น้องอันนี้คือขิงเนาะค่ะเนาะขิงขิง ขิงนี่เพิ่นบ่ทนหนาวเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ทนหนาวแต่ว่า เพิ่นมีหัวเพิ่นทนอยู่ค่ะแต่ว่าคันอยากกินใบมันตลอดเนาะค่ะเนาะต้องเอาเพิ่นมาไว้ในในเฮือนใส่กระถางไว้ในเฮือนเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่า เอ่ออยากกินตามฤดูกาลหรือแค่อยากกินแค่หัวมันเนาะค่ะเนาะปลูกไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ ปลูกไว้ข้างนอกเพิ่นก็บ่ตายเนาะค่ะเพราะว่าหัวเพิ่นอยู่ในขี้ดินเนาะค่ะเนาะยามแล้งเพิ่นก็สิโป่งมาจังซี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเย้าเอามาไว้ข้างในนี่บ่แม่นหยังเด้ค่ะเพราะว่าเย้าต้องการกิน อ่าใบมันเนาะค่ะเนาะใบใบขิงนี่ ก็เป็นยาดีเด้อค่ะเด้อใบขิงนี่กินกับหมกหน่อไม้กับป่นกับแจ่วก็แซ่บค่ะพี่น้องเนาะค่ะอ่าแล้วบัดที่นี่ เย้าอยากโชว์พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่แม่นต้นหยังเด้อค่ะพี่น้องอันนี้มีต้นมะเขือเครือ นี่ค่ะมีต้นมะเขือเครือ อีกอย่างหนึ่งก็บ่มั่นใจว่ามันสิเป็นหมักหมักพริกหรือว่าสิเป็นมะเขือเนาะค่ะเพราะว่าเย้าจำได้ว่าเย้าเอาในมะเขือมาหว่านไว้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะในมะเขือที่พี่พี่จ๋าเราส่งมาเนาะค่ะ ในมะเขือลายคางคกเนาะค่ะเนาะ เอ่อเย้าเอามาหว่านไว้แต่เย้าบ่มั่นใจว่ามันสิเกิดบ่เกิดค่ะพี่น้อง เอ่อเพราะว่าใบมันยังทันได้ใหญ่เย้ายังบ่ทันได้สังเกตเห็นว่ามันมันเป็นต้นมะเขือบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือจังต้นมะเขือคือจังต้นมะพริกเนาะค่ะ อันนี้มะพริก มะพริกเนาะค่ะนี่ มะพริกน้อยอยู่เนาะค่ะยังมันยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะอ่า ใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะใจเย็นๆอ่าช่วงนี้ก็หิมะตกหิมะตกเนาะค่ะเนาะเอ้ยพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องเว้าดูว่าซั่นเนาะค่ะเนาะอ่าพ้อกันคลิปใหม่ค่ะแล้วก็เลี้ยวเบิ่งหิมะไปนำเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่อันนี้ลาอีหลีเด้อบัดนะคะเด้อ <laughs> บ่วนเข้ามาอีกแล้วเด้อวันนี้ <laughs> จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า